الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال الشيخ المصنف رحمه الله تعالى نفعنا بعلومه في الدارين آمين يا رب العالمين. Tanbih eh, macam mana?
Dan syaratnya.
Dan disyaratkan niat ตรงนั้นนะ قال الشيخ المصنف رحمه الله تعالى Dan disyaratkan niat pada ketika sembelihnya. และถือเป็นชารัตถือเป็นเงื่อนไขในการทำอุฎฮิยะห์ขั้นต่อไปนั่นก็คือเราจะต้องมีการเนียดเราในตรงนี้ก็คือผู้ที่จะทำการกุรบันผู้ที่ผู้ที่จะทำการอุฎฮิยะห์ จะต้องมีการเนียดในอุฎฮิยะห์ที่ตัวเองจะจะทำเข้าใจไหม จะต้องทำการเนียดใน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 สัตว์ที่ตัวเองนั้นจะทำกุรบัน อืมเป็นชารัตแหละอ่ะชารัตอะไรอะไรบ้างล่ะชารัตที่ผ่านมาแล้ว
Syarat
ฮะ
satu.
อ่าสัตว์ที่จะมาทำกุรบานนั้น จะต้องอยู่ในห้าห้าชนิดของสัตว์ที่กล่าวมานั่นก็คือ อูฐวัวควายแพะแกะ ในมัซฮับชาฟีอีเราอยู่มีห้าชนิดนี้ สอง
Syarat
ฮะ
อายุ
ห้า เงื่อนไขของสัตว์นั่นก็คืออายุที่เราอ่านมาไปเมื่อวานใช่ไหมล่ะ นะวันนี้ดิชาระกันนียะ จะมาพูดถึงเรื่องการตั้งเจตนาคือการเนียดนะ เนียดยังไงล่ะ เนียด pada ketika sembelihnya niat
อะไร
ตอนที่ทำการเชือดกุรบันนั้น เขาบอกมาเนี่ย อืม เนี่ย อ่ะ เขียนเขียนข้างนอก Dan harus mendahulukan niat atas menyembelih itu. อันนี้เขาบอกว่า syarat เนียตตอนที่จะทำการเชือดนั้น เข้าใจไหมล่ะ ในหนังสือน่ะตามหนังสือน่ะ Dan disyaratkan niat pada ketika sembelihnya อันหมายความว่าถือเป็นเงื่อนไขหนึ่งของการทำกุรบานคือจะต้องตั้งเจตนาหมายถึงจะต้องเนียตตอนที่ จะตอนที่ทำการเชือดกุรบานนั้น ทีนี้เขียนเพิ่มเข้าไปเพื่อที่เราจะให้ได้ความรู้เพิ่มเข้าไปว่า Dan harus mendahulukan niat atas atas menyembelihnya เราจะเนียตก่อนก็ได้ เข้าใจไหมล่ะซื้อเสร็จสับเรียบร้อยเนียต ฮะ อ่า ไหน เนียตนี่มันอยู่ในใจนะ ฮะเขาให้เข้าใจเนียตนี่มันอยู่ในใจ อ่าเนียตนี่มันอยู่ในใจ มันไม่เหมือนไม่เหมือนกับนาซัรนาซัรเนี่ยอ่ามันต้องรับพัดด้วย มันต้องกล่าวด้วย เข้าใจไหม ถ้ามันอยู่แค่ในใจนะมันเป็นเนียต มันเป็นแค่เนียตมันไม่เป็นนาซัร
แต่นาซัรนี่เราก็
นาซัรเนี่ยเราลิลลาฮิอะลัยยะเราพูดออกมา
เราก็พูดออกมาตอน เราพูดแต่ว่าพอจะเชื่อจริงๆนี่ก็ไม่ต้องพูดอะไรก็ได้เหมือนกัน
ถ้านาซัรแล้วไม่เดี๋ยวเขาบอก
ใจ
ถ้านาซัรแล้วเป็นยังไง อันนี้เขาเข้าใจเรื่องแล้วนี่ ตรงนี้นี่เข้าใจเรื่อง
อันนี้นี่เราเนียตตอนนู้นแล้วไม่ต้องเนียตตอนนี้ก็ได้
ไม่ต้องเลยเลยคือ
ตอนที่เราซื้อ
สามารถทำได้สองอย่างอันหมายความว่าสามารถทำได้สองอย่างหนึ่งเนียตตอนที่จะเชือดอันนั้นดีที่สุดตอนที่เขากำลังจะเชือดเนี่ยเราเนียตเลยตอนที่เลือดกำลังจะออกน่ะ อ่าเราเนียตตอนนั้นเลย อ่าเนี่ย pada ketika sembelih อันนี้ตรงอันนี้อันนี้ตอนที่กำลังเชือดนะเราเนียตเราเนียต อ่าอัลลอฮุมมะฮาซิฮิอุดฮิยะตียาอัลลอฮ์นี่คือนี่คือกุรบานของฉันนะ ฟะตะกอบบัลมินนีได้โปรดพระองค์ตอบรับด้วยเถิด กล่าวในใจนะกล่าวในใจเนี่ยนี่กล่าวในใจ แต่ถ้าจะกล่าวดุอานี้ตอนที่จะเชือดนะได้ เข้าใจไหมล่ะ เข้าใจหรือยังเนี่ยและ ให้เขียนต่อไปเมื่อกี้ที่บอกว่า dan harus นะ dan harus mendahulukan niat atas menyembelih itu เราสามารถเนียตก่อนเราจะเนียตได้เนี่ยก็ต่อเมื่อวัวนั้นเป็นของเรา เข้าใจไหมล่ะอันหมายความว่าเราซื้อเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ววัวนั้น ฮะ เข้าใจยังเนี่ย อ่าไม่ใช่วัวเนี่ยยังไม่ได้ซื้อแล้วก็เนียตก่อนไม่ใช่ไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าสิ่งนั้นมันไม่ใช่ของเรา เราจะทำกุรบานได้เนี่ยสัตว์นั้นมันจะต้องเป็นของเรา Maka jika wakil seorang dengan sembelih และ หากว่าได้ทำการมอบหมายให้คนใดคนหนึ่งทำการเชือด เข้าใจไหม Maka hendaklah ia berniat tatkala diberi kepada wakilnya อ่ะให้เขาเนียตตอนที่เขามอบหมายให้แก่คนที่จะทำการเชือดนั่นแหละ อันนี้บ้านเราก็อยู่ตรงนี้ บ้านเราเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยเพราะว่า คนทำกุรบานน่ะไม่ได้ไปที่เขาเชือด เข้าใจไหมล่ะ ทางที่จริงเนี่ยคนที่จะทำกุรบานน่ะสุนัตนะสุนัตให้ไปดู วัวที่จะเชือดน่ะสุนัตให้ไปดู อ่าแม้กระทั่งคนที่ตาบอดก็สุนัตให้ไปดูเหมือนกัน อ่าถึงขั้นขนาดนั้นเนื่องจากอะไรเนื่องจากการทำกุรบานนี้มันไม่ใช่การเชือดธรรมดา มันเป็นการเชือดที่จะสร้างความใกล้ชิดระหว่างเรากับอัลลอฮ์ อ่าพอเราเข้าใจตรงนั้นมันมันมันจะเข้าใจง่ายเนี่ย อ่าพอเราไม่เข้าใจตรงนั้นเนี่ยมันจะเราจะเห็นว่าเอ้าไปดูทำไมเขาแค่เชือดวัวถ้าเราเห็นแค่นั้น มันก็จะอยู่แค่นั้น แต่ถ้าเราถ้าเรามองว่าการทำกุรบานนี้คือการตะกรุบการทำให้ตัวเองเนี่ยได้ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ เข้าใจยังไง อ่านะอันนี้อย่างนี้ นี่มัสอะละห์นี้นี่ก็คือ เราเนี่ยเชือดไม่เป็นแต่เราจะทำกุรบาน แล้วก็แน่นอนต้องหาคนเชือดใช่ไหมล่ะอ่ะตอนที่เราจะมอบ ให้คนเชือดเนี่ยเราเนียตรงนั้นแหละหรือเราซื้อวัวเขาโดยบ้านบ้านเราเขาทำกันอย่างนั้นเราไปซื้อวัวเขาวัวเขานั่นแหละเขานั่นแหละเป็นคนเชือด อ่าถ้าเขาไม่เชือดอ่ะตอนที่เราตอนที่เราจะมอบหมายให้เขาเชือดนะอ่าเราก็จับเราก็จับเชือก แล้วก็เนียตตรงนั้นเนียตในใจนะนี่คืออุฎฮิยะห์ของฉันนี่คือกุรบานของฉัน เพื่ออัลลอฮ์แค่นั้นจบแล้ว
คือ ตอนคนที่เชือดนี่ สมมติว่ามีเจ้าของมา
คนที่เชือดไม่ไม่ต้องไม่ไม่ต้องเนียดถ้าเจ้าของเนียดแล้ว
ไม่ต้องอะไรไม่ต้องบิสมิลลาห์ไม่ต้อง
ถ้าเจ้าของเนียดแล้วคนที่เชือดนะไม่ต้องไม่ต้องเนียดแล้วมันก็เชือดอย่างเดียว เข้าใจไหมล่ะ
ส่วนคนที่ เจ้าของอยู่ไกล ให้คนที่เชือด
ไม่ไม่ใช่เจ้าของอยู่ไม่ใช่ไม่เจ้าของอยู่ไกล
อยู่ที่นู่น
คือเจ้าของจะอยู่ใกล้อยู่ไกลก็แล้วแต่ถ้าหากว่าเขาไม่ไปที่เชือดนะ
อ่า
ก็ให้เขามอบหมายให้เขาเนียดเสร็จแล้วก็มอบหมายให้คนไปทำไปทำการเชือด
เราคล้ายๆ
เข้าใจไหมล่ะนี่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 เขาบอกนี่ ดูหนังสือนี่เขาจะเข้าใจแล้ว Jika ia wakilkan seorang dengan sembelihnya หากว่าเขามอบหมายให้คนใดคนหนึ่งเนี่ยทำการเชือด Maka hendaklah ia berniat ให้เขาทำการเนียด tatkala diberi kepada wakilnya เนียดตอนที่มอบให้แก่ผู้ที่จะทำการเชือดนั้น เข้าใจยัง อ่า Barang yang hendak diudhiyahkan dengan dia กับสิ่งที่เราจะทำเราจะทำอุฎฮิยะห์กับมันจะแพะจะแกะจะวัวจะจะอูฐจะควายก็แล้วแต่ อันนี้เข้าใจยังนะ
แล้วก็สมมติว่าวัว
อ่า
เจ็ดส่วนสมมติว่าเจ็ดคน
อ่าก็เนี่ยทั้งเจ็ดคน
แล้ว เนี่ยทั้งเจ็ดคนน่ะนะแต่ว่าเหมือนกับมีคนหนึ่งที่เหมือนว่าไปหาเป็นคนจัดการหาวัวหาอะไรใช่ไหมล่ะ
อืม
แล้วก็ ให้คนอื่นหนูเชือด แล้ว
อืม
ไอ้ในหกคนน่ะเหมือนกับว่าบอกกับคนที่อีกคนหนึ่งที่จะเป็นคนจัดการว่าเออให้คนนั้นเลยเชือด แต่ว่าไม่ได้บอกกับคนที่เชือดกันเองคือผ่านคนที่จัดการคนหนึ่ง
อืม ไม่เป็นไรคือ ประเด็นคือต้องมีการเนียดก่อน ต้องมีการเนียดกุรบานเนี่ยคือพูดง่ายๆเนี่ยในวัวหนึ่งตัวเนี่ยคนที่จะทำกุรบานเนี่ยต้องมา มาเพื่อทำการเนียด เข้าใจไหมล่ะ มันคนละประเด็นการที่เราฝากเงินให้เขาไปซื้อวัวแล้วก็ทำกุรบานเหมือนเหมือนคนอาหรับที่ให้เงิน บ้านเราเนี่ยมันคนละประเด็นกันนะกับประเด็นนี้เนี่ย เข้าใจไหมล่ะ
ตะกี้ที่ว่าคนใดคนหนึ่งเหรอ
อืม เวลาเอ้ยวาเกนนะ เราจะมอบแก่คนใดคนหนึ่ง ใครก็ได้นะคนใดคนหนึ่งนะ อ่า
เออ
เข้าใจหรือยังเนี่ย
เข้าใจแล้ว
อืม Jikalau tiada diketahui oleh wakil keadaan udhiyah sekalipun ถึงแม้เจ้าของกุรบานเนี่ยไม่รู้ว่าเขาไปเชือดกันตรงไหนก็ตามแต่ เข้าใจหรือยัง อ่า หมายความว่ายังไง คือ เอาจูงวัวเสร็จสรรพเรียบร้อยซื้อขายเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะวัวน่ะ จากนั้นอ่ะพอมาตั้งที่มัสยิดว่าเอาง่ายๆ เจอกันง่ายไงมาตั้งที่มัสยิดอ่ะก็เนียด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 กันเจ็ดคน เข้าใจยัง เนียดเนียดเนียดกันเจ็ดคนเสร็จสรรพเรียบร้อย ไอ้คนที่จะเชือดน่ะมันจะเชือดหน้ามัสยิดไม่ได้แล้วมันสกปรกใช่ไหมล่ะอ่ะมันพาไปเชือดกันในป่าน่ะ ไอ้ไอ้คนเจ้าของเนี่ยมันก็ไม่ไปแล้วมันขี้เกียจมันมันขี้เกียจเข้าป่า มันไม่รู้ว่าเขาเชือดกันตรงไหนก็ไม่รู้ รอรอรับเนื้อที่บ้านอย่างเดียวมีเหมือนกันประเภทนั้นเขาบริการกันอย่างนั้น อ่าแบบนั้นก็ได้ เข้าใจไหมล่ะ แต่ทางที่ดีเนี่ย คือ สุนัตให้ไปแม้กระทั่งคนตาบอดก็ยังต้องให้ไป อ่า ถึงขั้นขนาดนั้น คนตาบอดหมายถึงเจ้าของที่จะทำกุรบานเนี่ยตาบอดเนี่ย ก็สุนัตให้ไปดู ถึงแม้จะไม่เห็นก็ตามแต่ อ่านะ Atau ia berniat ketika sembelihnya หรือ เขาเนียตตอนที่เนี่ยเชือดเชือดเลือดกำลังหลั่งเนี่ย อ่าตอนนั้นก็ได้ ตอนนั้นจะดีที่สุด อ่าดีที่สุดคือตอนตอนตอนนั้น เข้าใจเข้าใจเรื่องอะไร ฮะอ่าอันนี้เข้าใจ อ่ะเขียนต่างหาก ลาฟัซกุรบานลาฟัซเนี่ยนั่นได้แล้วนะเมื่อกี้นะนี่คือนี่คือกุรบานของฉัน อืม คำว่านี่เนี่ยคำว่านี่ก็คือเนี่ยวัวตัวนี้แพะตัวนี้แกะตัวนี้ <coughs> นะ ฮะให้เขียนเข้าไป สุนัตนะ อัลลอฮฺอักบัรนะอันนี้อันนี้สุนัตนะสุนัตตอนที่จะทำตอนที่จะทำการเชือดนะ คนไม่ใช่ไม่ใช่คนเชือดนะนี่นะคนจะเป็นคนเชือดก็ได้ เจ้าของเจ้าของกุรบันคนที่ไปร่วมไปร่วมไปร่วมในพิธีเชือดนะ กล่าวบิสมิลลาห์ นะกล่าวบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ไม่ใช่เชือดนะถ้าเชือดนะให้กล่าวแค่บิสมิลลาห์เฉยๆไม่ต้องบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม เข้าใจไหมล่ะอันนี้ก่อนที่จะทำการเชือดเนี่ยคือ ล้มวัวเสร็จสรรพเรียบร้อย ว่าเอาง่ายๆล้มวัวเสร็จสรรพเรียบร้อยให้กล่าวบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมศอลาวาตนบีสามครั้งอัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลิซัยยิดินามุฮัมมัด แล้วก็อ่านดุอานี้อัลลอฮุมมะมิงกะ ยาอัลลอฮ์นี่นี่นี่ริสกีของพระองค์นี่ยาอัลลอฮ์นี่ วะละวะละกะและฉันฉันก็ทำกุรบานนี่เพื่อพระองค์ยาอัลลอฮ์ เข้าใจไหมล่ะ ฟะตะกอบบัลมินนีดังนั้น ได้โปรดพระองค์ตอบรับในสิ่งที่ฉันได้กระทำนี้เถิดยาอัลลอฮ์ เข้าใจเนี่ยแหละ หลังจากนั้น ให้เรากล่าวอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรวะลิลลาฮิลฮัม อ่าอันนี้ อันนี้สุนัต ตอนที่กำลังเชือดเนี่ยกล่าวนี้
เรา
เนียดเสร็จแล้วเนียดก่อนเนียด พอหลังจากอ่านดุอาต้นเมื่อกี้ใช่ไหมล่ะ ในใจของเราเนี่ยอันตอนที่จะเชือดนะ อันดุอาเมื่อกี้ดุอาเมื่อกี้ตอนที่จะเชือด เข้าใจไหมล่ะ อัลลอฮุมมะมินกะวะละกะ ฟะตะกับบัลมินนี ฮะ
หลังจากนั้นก็เชื่อ
หลังจากนั้น ก็เชือด คน คือเราไม่ต้องพูดเรื่องเชือดเพราะคนเรามอบหมายให้คนอื่นเชือดแล้ว
คิดว่าคนที่จะเชื่อนั่นแหละอ่านตัวนี้
ไม่ไม่เกี่ยวกันถ้าถ้าคุณจะเชือดคนที่เชือดนะจะอ่านก็ไม่เป็นไรแต่คนเจ้าของกุรบันเนี่ยเจ้าของคนที่จะทำกุรบันเนี่ย อ่าในสุนัตให้อ่านดุอานี้ อ่าเข้าใจหรือยัง คนที่จะเชือดบางครั้งก็ไม่ทันใช่ไหมล่ะไหนวัวต้องต้องต้อง
อยู่ไม่นิ่ง
อ่าวัวอยู่ไม่นิ่งอะไรต่ออะไรเราเราซึ่งเป็นเจ้าของวัว ช่วยไปจับด้วยนะให้ให้ได้ไปจับนะยิ่งดี อ่ายิ่งดี อ่ะเมื่อเรากล่าวดุอาต้นอัลลอฮุมมะมินกะวะละกะฟะตะกับบัลมินนีเสร็จสับเรียบร้อยฮะตอนที่เชือดนั้นเราก็เนียด ตอนที่กำลังเชือดเลือดกำลังไหลเนี่ย เนียดเสร็จแล้วเนียดมันแป๊บเดียวแล้วก็อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัร วะลิลลาฮิลฮัมดเข้าใจไหมล่ะ อ่าเนี่ย อ่านะ ตรงไหน บทเลี่ยงเรื่องเนี่ย Dan harus baginya serah niat bagi Muslim yang mumayyiz.
เป็นที่อนุญาตให้แก่เขาให้แก่คนที่จะทำกุรบานบากีโยนะ บากีบากีคนที่จะทำกุรบานนะ เป็นที่อนุญาตให้กับคนที่จะทำกุรบาน เนียตอนุญาตอะไรล่ะอียอสรอการเนียตเขามอบการตั้งเจตนาของเขาเนี่ย นะชรอการเนียต บากีมุสลิมยังมุมัยยิซแก่แก่มุสลิมคนใดคนหนึ่ง เขาจะเรียก คือมอบเนียตให้คนอื่นช่วยเป็นเนียตให้ฉันที เขาจะเรียกอะไรอ่าช่วยเป็นเนียตให้ฉันที ได้ Sama ada ia wakil pada sembelih จะมอบให้แก่คนที่เชือดนั้นเหมือนที่เราถามเมื่อกี้จะมอบให้คนเชือดเลยมึงเชือดแล้วมึงช่วยเนียตให้กูด้วย เนียตให้คนอื่นเนียตยังไง นี่คืออุดุฮียะห์
ของใคร
สำหรับคนนั้นคนนั้นคนนั้นของคนนั้นคนนั้นคนนั้น ก็ว่ากันไปเพื่ออัลลอฮ์ อืม Melainkan yang ditakyin baginya dengan nazar. Ah ni ni ni. เว้นเสียแต่ว่า ผู้ที่ได้ทำการเจาะจงด้วยกับการนาซาร์การนาซาร์มีอยู่สองชนิด หนึ่งนาซาร์ นาซาร์โดย โดยยังไงปีเข้าปีนี้นาซาร์แล้วจะทำกุรบานปีนี้ ถ้าแบบนั้นต้องเนียต เข้าใจไหม คือยังไม่ได้เข้าเวลาของมันยังไม่ได้เข้าไม่ได้ซื้อวัวไม่ได้ซื้ออะไรแต่นาซาร์แล้ว เมื่อนาซาร์ทุกสิ่งที่นาซาร์มันคือวาญิบสำหรับเขา เขาจะเรียกอะไร
ไม่ได้ซื้อวัวซื้ออะไร
ไม่ได้ซื้อวัวซื้ออะไรที่แต่นาซาร์เอาไว้ ว่าจะทำกุรบานอันนี้อันนี้จะต้องเนียตแต่นี่ นาซาร์ตอนที่วัวน่ะซื้อแล้ววัวอยู่ตรงหน้าแล้ววัวตัวนี้แหละที่จะทำกุรบาน เข้าใจไหมล่ะถ้าแบบนี้ไม่ต้องเนียตแล้วเพราะว่าเราเจาะจงมันแล้วว่าวัวตัวนี้
แต่ถ้าของนู้น ต้องหมายถึง
ต้องเนียตต้องเนียตกุรบาน คือต้องเนียตต้องต้องต้องเนียตว่าต้องเนียตว่าจะทำจะทำกุรบานคือเพราะว่าเขาไม่ได้ตะเย็นที่ว่าตัวไหนตัวไหน Tiada disyarat niat baginya ไม่ชารัตเนียตให้กับเขาแต่เขาจะเนียตก็ไม่เป็นไรแล้ว เขาจะเรียกแหละ เพราะว่าเขาเนียตนาซัรแล้ว อ่าหมดไป อ่านี่นี่นี่
พูดต้องนอน
กุรบานให้คนตายเดี๋ยวค่อยพูดพูดทีหลัง
คนแต่ว่าเขามันแตกต่าง
Kata Syekh
มันมันมันจะมี มันไปรวยเออมันรวย
Ha ni. Ni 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 ini ini เหมือนคนที่เหมือนเหมือนคนอาหรับที่เขามาทำอยู่บ้านเราเนี่ยอันนี้ อยู่ตรงนี้ Kata Syekh Muhammad bin Sulaiman harus berwakil pada membeli ni'am akan kurban เป็นที่อนุญาตที่เราจะมอบหมายแก่คนใดคนหนึ่งไปซื้อสัตว์ที่จะมาทำกุรบาน pada negeri yang lain ต่างประเทศ ต่างเมือง เข้าใจไหม Dan pada menyembelih dia และและเป็นที่อนุญาตเช่นเดียวกันที่เราจะมอบหมายให้คนใดคนหนึ่งเมื่อเราซื้อเป็นของเราแล้ว เรามอบหมายให้คนอื่นไปซื้อซื้อให้กับเราวัวน่ะก็คือวัวเรา เข้าใจยัง อืม และเป็นที่อนุญาตอีกเช่นเดียวกันที่เราจะมอบหมายให้คนใดคนหนึ่งไปเชือดวัวนั้นวัวที่จะทำกุรบันน่ะต่างประเทศก็ได้ ต่างเมืองน่ะ Dan pada membagikan dagingnya bagi segala miskin negeri itu. ทำอย่างนั้นเพื่อที่จะแจกจ่ายเนื้อนั้นแก่คนยากคนจนในประเทศนั้น เช่นคนมาเลเซียเนี่ย เดี๋ยวนี้เนี่ยพวกเขาจะทำกุรบันแถวแถวกัมพูชาซะเยอะ เมื่อก่อนเนี่ยเขาทำบ้านเรานี่เยอะ แต่เดี๋ยวนี้เขาเลือกที่จะไปทำที่กัมพูชา เนื่องจากอะไรหนึ่ง แถวนู้นวัวเขาถูก อ่าวัวเขาถูก ก็ไปทำกันแถวนู้นแหละเพื่อที่จะแจกจ่ายเนื้อกุรบันนั้นให้แก่คนมุสลิมที่นู่น ฮะ เนี่ย seperti Zohir sama ada negeri Mekah atau lainnya sino ni เป็นสิ่งที่เกิดที่เกิดขึ้นกันโดยแพร่หลายในปัจจุบันนี้ สมัยนู้นนะสมัยเชคนี่ก็เป็นที่แพร่หลายแล้ว Tetapi jangan dipindahkan dagingnya. แต่การกระทำอย่างนั้นนั้นเราอย่าเที่ยวเคลื่อนย้ายเนื้อนั้น daripada negeri tempat berkorban kepada negeri yang lain. เมืองที่ทำการกุรบันนั้นเราเราจะเอาเนื้อเนี่ยไป กลับมาเนี่ยไม่ได้ ในเมื่อเชือดที่นู่นก็กินที่นู่น อ่าเขาจะเรียกนะ Maka iaitu haram. Kurban sah, แต่การเคลื่อนย้ายเนื้อน่ะฮารอม อืม หมดไป หมดไปเรื่องเนียด มีอะไรข้องใจตรงไหนอีกไหม อ่า วัลลอฮุอะลัมบิสซวาบ